เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องราวความเป็นมาของชุมชนคนอีสานแต่ละท้องที่ ตั้งแต่มีการกำเนิดเกิดบ้านจนกระทั่งได้ รับยกฐานะขึ้นเป็นเขตเศรษฐกิจหลักในชุมชน หลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดที่เฮาได้มีโอกาสไปสัมผัส เยือนถิ่นมาแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันฮู้ความเป็นไปเป็นมาของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น หรือท่านผู้ชมบางท่านก็อาจสิฮู้สิเห็นและก็เคยได้ยินมาแล้ว ประวัติความเป็นมาของแต่ละบ้านแต่ละเมือง บางพื้นที่เพิ่นก็มีการบันทึก หลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ชัดเจน บางหม่องบางบอนก็เป็นแต่เพียงคำบอกเล่าจากปากคนเฒ่าคนแก่ ที่เชื่อถือได้ในชุมชน เล่าขานสืบต่อกันมาเป็นทอดๆจากรุ่นสู่รุ่น สำหรับคลิปนี้ใบบุญ ชาแนล ขออนุญาตหยิบยกนำเอาเรื่องราว ความเป็นมาของจังหวัดหนองคาย มาเว้ามาเล่าสู่ท่านผู้ชม หากว่าข้อมูลบางส่วนขาดตกหกหายหรือว่าบ่ถูกต้อง ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม ผู้ฮู้นะครับได้ซอยกันเข้ามาเติมส่วนที่ขาดตกบกพร่อง ไว้ในคอมเมนต์เลยครับ เพื่อเฮาสิได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องไปนำกัน ในทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมืองหนองคาย เพิ่นว่าแต่เดิมนั้น ชื่อบ้านไผ่ครับ ตามในหนังสืองานฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ กล่าวลำดับความไว้โดยละเอียดว่า เดิมที่ตั้งตัวเมืองหนองคายทุกมือนี้บ่เคยปรากฏเป็นเมืองมาก่อน เป็นแต่เพียงหมู่บ้าน เอิ่นว่าบ้านไผ่ ขึ้นอยู่ในความปกครองของกรุงศรีสัตนาคณหุตหรือว่าเวียงจันทน์นั่นแหละครับ ขั้นเมื่อกรุงเทพมหานคร ได้ มาเป็นเมืองขึ้น จังได้ตั้งบ้านไผ่เป็นเมืองหนองคาย แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ครับเพิ่นได้ขยายความขยายเรื่องไว้อย่างละเอียดว่า ลุจุลศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เจ้าอนุหรือว่าเจ้าอนุวงศ์ผู้ครองเมืองเวียงจันทน์เนี่ยครับได้เกิดกระด้างกระเดื่องแข็งเมืองต่อกรุงเทพมหานคร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งให้พญาราชสุภาวดีสิงห์ ภายหลังเป็นเจ้าพญาบดินทรเดชานุชิตคุ้มทัพไปตีเช่ากรุงศรีสัตนาคณหุต โดยยกทัพไปตีตามแนวทาง และก็ได้ตั้งฐานทัพอยู่ที่บ้านบกหวาน จากการสู้รบกันกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุต ต้านท่านบ่ได้ก็ถอยทัพกลับไปเวียงจันทน์ พญาราชสุภาวดีได้ติดตามไปตั้งฐานทัพอยู่ที่บ้านพันพาว เมื่อสะสมผู้คนและกะเสบียงอาหารได้พร้อมแล้วก็ได้หูข่าวว่าเจ้าอนุวงศ์ เจ้าราชวงศ์คำดีทิ่มเขาของเครื่องใช้สมบัติพัสถานสำคัญลงในน้ำโขงแล้วหลบหนีจังให้พญาเชียงสา ท้าวสุวอ แล้วกะอุปหาส ตามไปสืบเบิงทีเมืองเวียงจันทน์เพราะเกรงว่าเจ้าอนุวงศ์สิทำกลอุบายเมื่อไปสืบหูแน่ชัดแล้วพญาราชสุภาวดีกะลงเฮือข้ามแม่น้ำโขงไปยังนครเวียงจันทน์แล้วกะสั่งให้พญาเชียงสาไปจับเจ้าสุทธิสาร ราชบุตร ของเจ้าอนุซึ่งหลบหนีไปลี้อยู่ที่วัดโพนพะเนา เมื่อจับโตเท้าสุทธิสารได้แล้วจังให้ รื้อป้อมและกะกำแพงเมือง ถอนหลักเมืองกรุงศรีสัตนาคณหุตตั้งแต่ในครั้งนั้น แล้วพญาราชสุภาวดีนี่กะกลับ มายังกองทัพที่เมืองพันพาวตามเดิม ได้พักรอพระพิเรนทรเทพ ที่ เดินทางติดตาม ตัวของเจ้าอนุ ไปยังทั้งเชียงขวาง ฝ่ายเจ้าน้อยเมืองเชียงขวางฮู้ว่าเจ้าอนุเป็นกบฏต่อกรุงสยามก็จังจับเจ้าอนุ พร้อมครอบครัวส่งให้พญา ราชสุภาวดีที่ เมืองพันพาว เมื่อจับตัวเจ้าอนุได้แล้วท่านพญาราชสุภาวดีนี่ก็จังได้ถือบำเหน็จรางวัลให้แก่ผู้ทำความดีความชอบตลอดจนทหารทั้งปวง โดยให้ท้าวสุวอเป็นเจ้าเมืองให้เลือกเอาว่าระหว่างเมืองพันพาวเมืองปะโคเมืองเวียงคุกแล้วกะบันไพ มักหม่องใดกะให้ตั้งเมืองสร้างเมืองหม่องหัน ท้าวสุวอเห็นว่าบันไพเหมาะกว่าหม่องอื่น เมื่อพญาราชสุภาวดีมาตรวจตาเบิงกะเห็นพ้องต้องใจว่าเหมาะสม จังให้ตั้งบันไพขึ้นเป็นเมืองหนองคาย ให้เวียงจันทน์กรุงศรีสัตนาคณหุตขึ้นตรงต่อเมืองหนองคายสืบไป แล้วพญาราชสุภาวดีกะกลับกรุงเทพพร้อมด้วยข้าราชการนำโตเจ้าอนุซึ่งเป็นกบฏกลับกรุงเทพนำแล้วก็แต่งตั้งให้ขุนเจริญราชเดชเป็นผู้รักษาเมืองเวียงจันทน์เพื่อให้จัดการปราบปรามพวกพวนที่ยังบ่อ่อนราบคาบหญ้าต่อไป นับเป็นครั้งหลังสุดที่หมดวงกษัตริย์และกะสิ้นน้ำของกรุงศรีสัตนาคณหุตแผ่นดินได้ตกมาเป็นของกรุงเทพมหานครตั้งแต่ครั้งนั้น ซึ่งตรงกับรศสี่สิบห้าจุลศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือว่าพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า จนกระทั่งรศหนึ่งร้อยสิบสองจุลศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ก็จังได้ตก เป็นของฝรั่งเศส เมื่อกองทัพของพญาราชสุภาวดีถึงกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทรงโปรดเกล้า ให้ตั้งท้าวสุวอเป็นพระปทุมเทวาภิบาล โดยถือเอาดอกบัวที่อยู่ในหนองคายเป็นสิริมงคลสำหรับบ้านเมืองให้พระปทุมเทศาภิบาลหรือว่าท้าวสุวอนี่เป็นเจ้าเมือง ในปีจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หรือว่าปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบ พระปทุมเทวาภิบาล ผู้เป็นเจ้าเมืองหนองคายถึงแก่กรรม อุปหาสเคนได้เป็นเจ้าเมืองหนองคายต่อในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม มีบรรดาศักดิ์เป็นพระปทุมเทวาภิบาล คนที่สอง ในสมัยที่พระปทุมเทวาภิบาลเคนเป็นเจ้าเมือง เกิดศึกสำคัญขึ้นเอิ่นว่า ศึกห่อ ครั้งแรกเกิดขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่ในระยะนี้พระปทุมเทวาภิบาล เพิ่นบ่ได้อยู่ในหนองคายเพราะว่ามีราชการต้อง มาต้อนรับ พญามหาอมาตย์ที่เมืองอุบลราชธานี แล้วก็ได้มอบหมายกิจการบ้านเมืองนี่ให้ ท้าวจันทรศรีสุราชชื่นนะครับรักษาราชการแทน พวกห่อได้ตีหัวเมืองหลายทางเรื่อยมาจนเขายึดเอาเวียงจันทน์ไว้ได้ พวกกรมการเมืองหนองคายแทนที่สิหาทางป้องกันข้าศึกกับคิดอพยพหนีจากการรุกรานของจีนฮ่อ โดยท้าวจันทรศรีสุราชกับครอบครัวหนีไปอยู่บ้านพันเผา เมื่อนายบ่คิดต่อสู้พวกราษฎรกะพ้อยขวัญเสียต่างกะอพยพ หนีทิ้งบ้านทิ้งเมือง บางเหตุการณ์ในตอนนี้ถึงกับเหตุให้เมืองหนองคายนี่ตกอยู่ในสภาพเป็นเมืองฮ้าง นอกจากนี้เมืองไกลๆกันบ่ว่าสิเป็นเมืองพ้นพิสัย กะ บ่ได้คิดต่อสู้คือกัน พระพิสัยสรเดช หนูเจ้าเมือง พิสัยในตอนนั้นกะอพยพครอบครัวหนีไปอยู่บึงกาฬ ทางกรุงเทพจึงได้มีพระบรมราชโองการให้พระยามหาอำมาตย์ชื่นซึ่งไปราชการที่เมืองอุบลนั่น เกณฑ์ทัพขึ้นไปปราบฮ่อ กองทัพของพญามหาอำมาตย์ได้ยกเข้ามาตั้งพักอยู่ที่เมืองหนองคายแล้วก็สั่งให้จับเอาท้าวจันทละศรีสุราชแล้วก็พญาพิสัยสรเดชที่หนีศึกไปประหารชีวิตเสียทั้งคู่เพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบต่อไป จากนั้นก็เกณฑ์คนในเมืองต่างๆบ่ว่าสิเป็นนครพนมมุกดาหารเขมราฐอุบลร้อยเอ็ด เข้ามาสมทบกองทัพเมืองหนองคาย ร่วมพลได้ทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่น คนแล้วก็ยกไปตีเมืองเวียงจันทน์ซึ่งพวกฮ่อสู่บ่ได้ก็แตกหนีทิ้งกรุงเวียงจันทน์ไป กองทัพของพญามหาอำมาตย์ ก็กลับมาพักที่หนองคายจัดกิจกรรมบ้านเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ากรุงเทพ ครั้งนี้พระปทุมเทวาภิบาลเคนเจ้าเมืองหนองคายได้ติดตามลงมากรุงเทพนำในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พวกจีนฮ่อได้ยกมาตีอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้โปรดเกล้าให้กองทัพที่นครราชสีมาไปปราบปราม พวกฮ่อหนีไปเชียงคำกองทัพจึงกลับนครราชสีมาพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด โปรดเกล้าให้พญาราชนุกูล กับพญาศรีสุริยะ ราชวรานุวัตร ยกกองทัพขึ้นมาปราบฮ่อที่เชียงขวางแล้วกะทุ่งเชียงคำ ทั้งกองทัพไทย กับฮ่อได้ต่อสู้กันถึงกับตะลุมบอนที่ทุ่งเชียงคำ พญาราชนุกูลถูกกระสุนปืนกระดูกแข้งซ้ายแตก ย่างบ่ได้การรบคราวนี้ กองทัพไทยได้โอบล้อมพวกฮ่อไว้ จนกองทัพไทยจากทางภาคใต้ซึ่ง นำโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมยกขึ้นมาปราบปรามห่อจังแตกกลับไปอย่างยับเยิน เมื่อเสร็จศึกครั้งนี้แล้วก็ยกกองทัพกลับมาเมืองหนองคาย แล้วสร้างอนุสาวรีย์บรรจุอัฐิทหารแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตในการปราบฮ่อไว้ที่เมืองหนองคาย เพื่อเป็นที่ระลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยในครั้งนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือว่า รศหนึ่งร้อยสิบสอง เกิดกรณีพิพาทเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ไทยต้องเสียดินแดนบางส่วนไป และกองบัญชาการมณฑลของไทยซึ่งตั้งอยู่ที่หนองคายก็ต้องย้ายมาตั้งที่มณฑลอุดรตรงบ้านหมักแข้งเพราะเกี่ยวด้วยสัญญาทั้งทหารไทยสิตั้งกองทหารนี่อยู่ที่หนองคายบ่ได้ หลังจากนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองกะปกติสุขเรื่อยมา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีกระแส พระบรมราชโองการให้จัดตั้งเมืองอุดรธานีขึ้นที่บ้านหมากแข้ง เป็นศูนย์กลางของมณฑลอุดรครอบคลุมจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นหนองคายเลยหนองบัวลำภูบึงกาฬ สกลนครนครพนมมุกดาหารในสมัยนั้น ซึ่งมณฑลอุดรแบ่งการปกครองออกเป็นห้าบริเวณคือบริเวณหมักแข้ง บริเวณธาตุพนมบริเวณสกลนครบริเวณภาชีบริเวณน้ำเหือง และในปีเดียวกันก็ได้โปรดเกล้าให้กระทรวงมหาดไทยร่วมเมืองต่างๆในบริเวณบ้านหมักแข้ง ตั้งเป็นเมืองจัตวาเอิ่นว่าเมืองอุดรธานี ส่วนเมืองในสังกัดบริเวณได้แก่เมืองหนองคายเมืองกมุทท่าไสหรือว่าเมืองหนองบัวลำพู เมืองกุมภวาปีเมืองหนองหานเมืองพ้นพิสัยเมืองรัตนวาปีให้ยุบลงเป็นอำเภอ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้ตาพระบัญญัติปกครองพื้นที่ขึ้น โดยให้ยกเลิกระบอบเจ้าปกครองทั่วประเทศในวันที่หนึ่งเมษายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีคำสั่งสถาปนาข้าหลวงปกครอง ซึ่งต่อมาเอิ่นว่าผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็แยกอำเภอหนองคายออกมาจากเมืองอุดรธานีตั้งเป็นจังหวัดหนองคาย แล้วก็โอนอำเภอโพนพิสัยของเมืองอุดรแต่ก่อนนะครับ ยุบอำเภอรัตนวาปีลงเป็นตำบลให้ขึ้นกับอำเภอโพนพิสัย แล้วก็โอนย้ายมาขึ้นกับจังหวัดหนองคาย ขณะนั้นแม้ว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองเป็นจังหวัดและก็อำเภอแล้ว แต่ก็ยังบ่มีการบังคับใช้เฮ็ดให้ ผู้คนนี่ฮู้จักอย่างบ่แพร่หลายนะครับ แรกเริ่มจังหวัดหนองคายมีอำเภอขึ้นตรงอยู่ในการปกครองก็คืออำเภอโพนพิสัยอำเภอสังคมอำเภอบ้านผืออำเภอท่าบ่อ อำเภอพันพร้าวและก็อำเภอน้ำโมง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าก็มีการโอนอำเภอชัยบุรีของจังหวัดนครพนมมาขึ้นกับจังหวัดหนองคายเนื่องจากมีท้องที่และก็ระยะห่างไกล จากจังหวัดนครพนมมากลำบากต่อการเดินทางและก็บ่เหมาะสมแก่การปกครอง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนชื่ออำเภอชัยบุรี เป็นอำเภอบึงกาฬ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้มีการจัดระบบระเบียบ การบริหารราชการส่วนภูมิภาค เป็นจังหวัดและก็อำเภออย่างเป็นทางการ หนองคายจึงได้รับยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้มีพระราชบัญญัติ ตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยให้แยกอำเภอบึงกาฬ อำเภอปากคาด อำเภอโซ่พิสัย อำเภอพรเจริญ อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง อำเภอศรีวิไล แล้วก็อำเภอบุงคา ออกจากจังหวัดหนองคาย มาตั้งเป็นจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคายมีพื้นที่อาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับกำแพงนครเวียงจันทน์นะครับโดยมีลำน้ำโขงนี่ กั้นกลาง ทิศตะวันออกติดกับอำเภอปากคาดแล้วก็อำเภอโซ่พิสัยซึ่งตอนนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครแล้วก็พื้นที่ของอำเภอเพ็ญอำเภอสังค้อม อำเภอบันดุงอำเภอนายูงและก็อำเภอบันผือซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานี ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอปากชมจังหวัดเลย หนองคายแบ่งเขตการปกครองออกเป็นเก้าอำเภอ มีหกสิบสองตำบล คืออำเภอเมืองหนองคายมีสิบหกตำบล อำเภอทาบอมีสิบตำบล อำเภอโพนพิสัยมีสิบเอ็ดตำบล อำเภอศรีเชียงใหม่มีสี่ตำบล อำเภอสังคมมีห้าตำบล อำเภอสะไคมีสามตำบล อำเภอเฝ้าไร่มีห้าตำบล อำเภอรัตนวาปีมีห้าตำบล อำเภอโพตากมีสามตำบล ครับนี่คือเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของ จังหวัดหนองคาย ได้นำบริบทบ้านบริบทเมืองพร้อม เรื่องเล่านะครับมาเว้าสู่ท่านผู้ชมแล้วกะ สิได้อำลาพาจากล่ะครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่ ส่วนสิเป็นคลิปใดก็ขอท่านผู้ชมได้ ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งครับเพื่อสิได้ รับรู้นะครับ ความเป็นไปเป็นมาของชุมชนคนอีสานเฮาแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ